สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หกล้อขับตาม GPS ข้ามสะพานไม้ตกน้ำ วันที่ 25 สิงหาคม 2563 ทีมข่าวได้รับรายงานว่า มีรถบรรทุก 6 ล้อเล็กบรรทุกทรายข้ามสะพานไม้ และสะพานไม้หักทำให้รถตกลงไปในคลองบางโพ หมู่ที่ 5 ตำบลคูขวาง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี นายนพพร ขาวขำ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคูขวาง และกำนันธีรชัย ศิราขาว กำนันตำบลคูขวาง เดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยประสานรถยก ที่เกิดเหตุเป็นสะพานไม้ข้ามคลองพังเสียหาย กลางลำคลองพบรถ 6 ล้อเล็กบรรทุกทราย ทะเบียนนครปฐมสภาพพลิกตะแคงอยู่กลางสะพานในลำคลอง ทราบชื่อคนขับนายวิทยวัฒน์อายุ 23 ปี สภาพหัวเข่าด้านขวาแตก บาดเจ็บเล็กน้อยตามลำตัว ชาวบ้านอยู่ริมคลองช่วยกันเปิดประตูและนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามนายวิทยวัฒน์คนขับรถ 6 ล้อเล็กกล่าวว่าตนนำทรายจะมาส่งแถวตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว และได้เปิด GPS นำทางมาเรียบคลอง ขณะที่ GPS บอกให้ตนเองเลี้ยว ตนเองจึงเลี้ยวซึ่งสะพานเป็นไม้ จากนั้นสะพานก็หักลง รถจึงตกลงไปในคลองด้วย จนมีประชาชนใกล้เคียงเข้าช่วยเหลือ ด้านนายนพพรขาวขำนายกเทศมนตรีตำบลคูขวางกล่าวว่า สะพานนี้สร้างมากกว่า 30 ปี และทางเทศบาลได้มาดูแลซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะใช้การขนอุปกรณ์ทางการเกษตร ที่มีน้ำหนักไม่มากนัก และเป็นที่ข้ามของรถจักรยานยนต์ เหตุการณ์นี้ผู้ขับไม่ชำนาญทางและเลี้ยวตาม GPS ทำให้เกิดอุบัติเหตุ และได้ประสานรถยกเพื่อนำรถขึ้นจากคลอง ส่วนสะพานจะได้ทำการซ่อมแซมเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณครับ